กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการเรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์ เรื่องกินคุณผู้ชมต้องไว้ใจนะจำได้ไหมคะ วันนี้เนี่ยอยากจะขอเอาใจคนที่รักสุขภาพกันหน่อยแล้วกัน จะพาไปกินเมี่ยงคำสมุนไพรต้นตำรับค่ะ หากินยากมากๆนะ แต่ว่าหน้าตาจะดูน่าลิ้มลองขนาดไหน แล้วพิกัดจะอยู่ที่ใดตามนัดมาค่ะ โอ้ น่าทานมากๆเลยสำหรับเมี่ยงคำสมุนไพรสูตรโบราณที่ถูกจัดวางไว้บนสำรับอย่างสวยงามท่ามกลางความหลากหลายของเครื่องเคียงเช่นพริกสดมะนาวขิงหั่นหอมมะพร้าวคั่วถั่วกุ้งแห้งแล้วที่ขาดไม่ได้จริงๆนั่นก็คือใบชะพลูสดๆปลอดสารพิษใบใหญ่ๆอวบๆแล้วตามสุดท้ายด้วยน้ำเมี่ยงสูตรโบราณดั้งเดิม เมื่อนำใบชะพลูที่สดใหม่มาห่อด้วยเครื่องเมี่ยงแล้วก็ราดด้วยน้ำเมี่ยงโบราณคุณผู้ชมคะจะยิ่งสัมผัสได้ถึงความหอมสมุนไพรขึ้นจมูกเวลารับประทานเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความอร่อยมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากเมนูนี้จะอร่อยแล้วคุณผู้ชมคะยังถือเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่มาแรงด้วยเกิดจากเสน่ห์ปลายจวักของเจ้าของร้านสวนเจ้านายร้านอาหารสไตล์ชาวสวนที่รายล้อมไปด้วยสวนทุเรียนอินทรีย์พร้อมกับวิวทิวเขาให้บรรยากาศที่สดชื่นร่มเย็นเป็นอย่างมากค่ะ ทางด้านของคุณอรวรรณนุ่นมาอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านสวนเจ้านายได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนะคะว่าเกิดจากการที่ตนเองทำสวนทุเรียนเพื่อการเรียนรู้บนเนื้อที่กว่ายี่สิบไร่ช่วงแรกเนี่ยจะมีเพียงแค่เพิงพักเล็กๆแต่เมื่อมีคนสนใจเข้ามาดูงานมากขึ้นก็เลยตัดสินใจต่อยอดเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆสไตล์บ้านสวนโดยเน้นบรรยากาศโล่งโปร่งสบายค่ะ
นี่กะว่าจะทำเป็นที่พักนั่งเล่นเวลามาทำสวน แต่ทีนี้ลูกชายก็เอาเอาเหล็กมาเชื่อม แล้วก็ทำเป็นที่นั่งอ่าแล้วก็ทีนี้เราว่าเออมีมีเพื่อนมาหา พอเพื่อนมาหาเราก็เออ ต้อนรับในสวนไปเลยก็เลยเออ เราไม่ทำร้านเลย ก็คือคือทีนี้พอทำร้านก็ จะมีการปลูกผัก ใช้ผักที่เราปลูกเอามาใช้ในสวน แล้วก็ทุเรียนที่เราปลูก เราก็ถอยสารเคมี เราก็จะมีการใช้ไตรโคโดมา น้ำหมักปลาทะเล เหมือนกับว่าเราเข้าสวนพอหิวเราก็มานั่งกิน แล้วก็เป็นที่แลกเปลี่ยนความรู้เพราะเราเริ่มทำเป็นแปลงใหญ่ คนที่อยากมาคุยกันมาปรึกษากันก็มานั่ง มานั่งชิวๆมากินมาอะไรได้ เพราะบางทีเราไปสวนทุเรียนแล้วมันไม่มีอะไรกิน
แล้วที่เป็นเมนู signature ดึงดูดลูกค้านั่นก็คือเมี่ยงคำสูตรโบราณเน้นการใช้วัตถุดิบที่ปลูกเองในสวนปลอดสารพิษมาช่วยเพิ่มความสดใหม่ให้กับเมนูส่วนตัวน้ำเมี่ยงค่ะก็จะเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมที่ได้รับมาจากญาติผู้สูงอายุและนอกจากเมี่ยงคำโบราณแล้วนะคะที่ร้านนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจเช่นผัดไทยห่อไข่ หอยทอด แกงส้มทุเรียน แต่ว่าแกงส้มทุเรียนเนี่ยจะมีตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มครบครันทีเดียว แจกพิกัดให้แวะไปลองลิ้มชิมรสกันได้เลยนะคะสำหรับร้านสวนเจ้านายค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพ่วงพรหมคอนอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง หกโมงครึ่งตอนเย็น และปิดทุกวันพุธค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมนูแต่ละอย่างน่าชิมทั้งนั้นเลยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมี่ยงคำสมุนไพรและแกงส้มทุเรียนค่ะ